นี่พามาชมสวนปาล์มค่ะสวนปาล์มตอนนี้ยามเย็นๆนะคะพามาชมสวนปาล์มค่ะนี่นะคะ ก็เป็นสวนปาล์มที่อันนี้เอาต้นปาล์มมาให้ชมเลยนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศนะคะ ก็มีต้นปาล์มปลูกหลากหลายอยู่แถวนี้นะคะทั้งมีต้นเล็กต้นใหญ่แล้วก็ต้นที่ให้ผลผลิตแล้วและต้นที่ยังไม่ได้ให้ผลผลิตนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นๆก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศยามเย็นนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนนิชาก็พามาชมสวนปาล์มนะคะ มาชมบรรยากาศที่สวยๆงามๆนะคะ ต้นปาล์มนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยค่ะท้องฟ้าก็แจ่มใสเห็นไหมคะท้องฟ้าก็สดชื่นแจ่มใสสบายสบายเลยนะคะ วันนี้นะคะพามาชมนี่คือต้นปาล์มนะคะ ต้นปาล์มขนาดกลางๆนะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่ใหญ่มากอายุก็พอประมาณนะคะ บางต้นก็นะคะลมพัดพลิ้วไหวบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เราพามาชมสวนปาล์มสวนปาล์มที่ปลูกเอาไว้นะคะ ของพี่น้องของเรานะคะ เราก็มาเยี่ยมมาชมนะคะ มาชมบรรยากาศที่หลากหลายเนาะนะคะ นี่ค่ะแดดอ่อนๆนะคะ ก็มาชมสวนปาล์มกันนะคะ นี่บรรยากาศท้องฟ้าสวยงามมากเป็นสีฟ้านะคะ สวยสดใสบรรยากาศค่อนข้างสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะไม่ใช่ต้นมะพร้าวนะคะสวนปาล์มสวนปาล์มค่ะนะคะ สวยงามมากๆนะคะดิชาพามาชมสวนปาล์มนะคะ นี่เอามาให้ชมนะคะแบบ ดูสิคะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้แดดส่องแดดส่องต้นปาล์มก็ประมาณนี้นะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ ต้นปาล์มก็จะมีลักษณะแบบนี้ละค่ะนะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะถ่ายตอนใกล้ที่จะเดินออกจากสวนปาล์มไปแล้วนะคะนี่นะคะกำลังจะออกจากสวนปาล์มไปแล้วก็จะถ่ายประมาณนี้นะคะ แล้วก็พาทุกๆคนมาชมนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบของสวนปาล์มแล้วก็ต้นปาล์มนะคะ ทุกๆคนบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะสวนนี้ก็ให้ผลผลิตและก็การเก็บเกี่ยวไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ นิชาก็พามาชมนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เราก็มุ่งตรงสู่ทางออกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจะกลับแล้วนะคะ จะกลับแล้วนะคะ ก็มาชมสวนปาล์มกันนะคะ มาชมสวนปาล์มกันเนาะต้นเขาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะคะนี่ค่ะ มุมข้างในนะคะ ต้นไหนเสียเขาก็ตัดนะคะ เพราะว่าตัดออกนะคะนี่นะคะ ก็เผื่อมีถ้าต้นไหนเสียเขาก็ตัดออกนี่นะคะ บรรยากาศสวนปาล์มร่มรื่นมากๆนะคะ บรรยากาศของสวนปาล์มก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะคะ เห็นไหมคะร่มรื่นมากๆนะคะ ข้างในประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะดิชาก็พามาชมนะคะบรรยากาศตรงนี้ก็คือเอาบรรยากาศทั่วๆไปนะคะแดดส่องบ้างแต่ไม่ร้อนนะคะแดดส่องบ้างแต่ไม่ร้อนนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ เห็นไหมเห็นไหมพามาชมสวนปาล์มสวนปาล์มที่ค่อนข้างที่จะ สวยนะคะ ร่มรื่นนะคะ มีขนาดกลางไม่ได้ใหญ่นะคะ ก็ จะบอกว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะบอกว่าเล็กก็ประมาณเล็กนะคะเล็กนะคะกลางๆเล็ก ๆนะคะ นี่นะคะกิ่งก้านสาขาของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ แล้วนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็กำลังจะออกไปแล้วนะคะพาทุกๆคนออกไปแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆนี่เห็นไหมคะบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ เรามาที่สวนปาล์มแห่งนี้นะคะ มาชมบรรยากาศนะคะร่มรื่นมากๆค่ะ สบายตาสบายใจนะคะสวนปาล์มเล็กๆแห่งนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมีแสงแดดอ่อนๆยามเย็นนะคะ แล้วก็เดินชมวิวลมอ่อนๆค่ะ สบายตาสบายใจนะคะ ทุกๆคนสวนปาล์มที่มีผลผลิตค่อนข้างที่จะออกแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นเล็กต้นนะคะนิชาก็พามาชมสวนปาล์มสวนปาล์มเล็กๆแห่งนี้ มาแล้วก็เย็นสดชื่นสบายตาสบายใจนะคะ มาชมบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่นิชาพามาชมนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่คือสวนปาล์มนะคะ จับก็ไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ขอบๆตรงนี้ก็จะแหลมมากๆเลยนะคะ ขอบๆตรงนี้แล้วก็ลูกปาล์มแหลมมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาชมสวนปาล์มกันค่ะ